เลี้ยงง่ายจ้ะ
อืม
เลี้ยงง่าย แต่แกจะจำแม่เจ้าได้อะเพราะว่าแกเจ้าอยู่กับแกมาน้อยๆอะป้อนข้าว หมอก็มือป้อนข้าวได้เดือน
อืม
ก็ความบ่มีอย่างอะเนาะ ก็ได้เดือนป่ายเจ้าก็เริ่มป้อนข้าวคือแกละอย่าแบบเลี้ยงเหมือนกับพ่อแม่เขาเมื่อก่อน
อืม
เลี้ยงแม่กล้วยอะข้าวต่ำเนี่ยอะ บดข้าวให้กิน
อืม
กินวันสองจ้อนสองจ้อนแกก็ใหญ่ขึ้นมาทีแรกแค่ถึงนึกว่ามันใหญ่ ประมาณเมื่อกี้ตัว
อืม
นอน อินดูขนาดไอ้พวกก็เลี้ยงมาจ้างเนี่ย
อืม
นอนวันค่ำวันค่ำนะก็เอานอนนะ
อืม
อืมเอามาเถอะหมอที่โกกับโคนหรอผมจะสัตว์มันนะ อืมสัตว์มันยังแหม่นะมันลูกมันออกหลุมมันยังก้าวว่าที่เก่าเนาะ อืมไอ้คนที่ละลูกเนี่ยมันเหลือเดรัจฉานของเรา เนี่ยผมมาละเนี่ยอัน ฆ่าผมดีกว่า
มีเงินติดตัวเท่าไหร่
ผมอะ ผมยังบอก มีที่บาทผม <laughs> บางคนก็หยิบยื่นมาฮือ นี่ผมมีแหกกระเป๋าเที่ยวผมแล้วมันแล้วพวกเที่ยวกี่บาทแต่เจ้าพวกเราฮืออู้ซื้อนะฮือร้อยซื้อมาก็แก อืม เนี่ยหมู่เนี้ยครัวอยู่เนี่ย